กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะไปพูดกันถึงเรื่องของ คลิป LILI FILM ของ Lisa Blackpink แล้วกันนะครับผม ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นเลยแล้วกันนะฮะความคิดเห็นที่1นะครับได้ตอบกลับว่า ขนลุกมากใช่น้องคนเดียวที่เราเคยรู้สึกไหมเนี่ยทำไม inner แรงได้ขนาดนี้คือเรื่องเต้นไม่ห่วงอยู่แล้วแต่ inner นี่ยอมเลยยังกับคนที่เคยเรียน acting มาเลยเพราะน้องอินไปได้ทุกแนวในแต่ละงานเลยสุดยอด ความคิดเห็นที่2นะครับได้ตอบกลับว่า ท่วงท่าอารมณ์สายตาความ flow 10เต็ม10ไปเลยคือคลิปนี้ขึ้นเป็นอันดับที่1ของคลิปเต้นของหนูลิสในใจผมทันทีเป็นคลิปเต้นที่ดูติดกันเกิน10รอบเป็นคลิปแรกคลิปนี้สงสารคนเอาไป cover จับใจแค่เพลงเก่ายังหาคน cover แบบน้องยังไม่ได้เลยเจอคลิปนี้เข้าไปจบข่าวนี่สินะ Queen of Dance ปรบมือโดยไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆคือสุดจริงช่วยให้หายคิดถึงแบ็คพิงไปได้เยอะเลยขอบคุณเจ้าก้อนมากๆขออีกฮ่า ความคิดเห็นที่3นะครับได้ตอบกลับว่า ใจสั่นระดับ 8.9 ริกเตอร์ทุกท่วงท่าสวยมากๆเก่งมากเลิศที่สุดในกาแล็กซี่ชอบหุ่นน้องตอนนี้มากดูสุขภาพดี healthy ดูไม่ผอมสรุปคือสวย ความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม อยากชื่นชมลิซ่าจังถ้าดูไปท่าเต้นมันเซ็กซี่มากเน้นสัดส่วนเรือนร่างชัดเจนแต่น้องสามารถทอดและเต้นออกมาให้ดูแซ่บดูผิวดูสวยงามโดยที่ไม่รู้สึกว่ามันขายแต่ความเซ็กซี่อย่างเดียวนับถือน้องมากจริงๆเสน่ห์พุ่งสุดๆที่สำคัญหุ่นเลิศมากแค่ขยับนิดขยับหน่อยก็ตายแล้ว ขนาดเราเป็นผู้หญิงตอนดูเราคือทั้งใจเต้นทั้งหน้าแดงอ่ะอุดปากกรีดด้วยมันดีมากถ้าเซ็กซี่นะแต่เต้นแล้วดูไม่โป๊อ่ะดูสวยแทนแล้วผมดำคือดีดีมากอีกอย่างที่ถูกใจคือกางเกงซับไม่ล้นขึ้นมาไม่รัดจนเห็นร่องก้นคือดีจนอยากรู้ยี่ห้อเลย อีกความเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม คมกริบทั้งท่วงท่าและสายตาช่วงลำตัวและแขนขาที่ยาวยิ่งส่งเสริมกันดีดี smooth เราดูไปกลืนน้ำลายเฮือกตาม <laughs> ฮ่าและหายากช้างเผือกพรสวรรค์จริงๆนั่นแหละดูไปอึ้งไปแล้วก็ภูมิใจคนไทยด้วยกันเนอะ3 EP ของ Lisa Dance บวก Yes OK นี่ก็ใกล้ๆจะครบเกือบทุกสไตล์สาย dance แล้วนะและส่วนตัวคิดว่าน้องมีของอีกเพียบ ความเห็นต่อไปเลยละกันนะฮะ สิ่งที่ประทับใจในตัวน้องมากที่สุดก็คือเวลาเต้นเซ็กซี่เราไม่ได้รู้สึกตะขิดตะขวงใจส่อไปทางไม่ดีเลยเป็นการแสดงที่น่าดูและน่าชื่นชมมากๆแต่ในทวิตเริ่มเห็นคนออกมาพูดแล้วว่าแรงไปแต่สำหรับเราใครที่คิดว่าแรงไปเราอยากให้มองใหม่ทั้งหมดทั้งมวลคือการเต้นมันคือศิลปะแขนงหนึ่ง ถ้าลิซ่าอยากไปในระดับสากล น้องต้องไปให้สุด พี่อยากเห็นลิซ่ายั่วๆบดๆแบบนี้มานานแล้ว ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกัก ภาพลักษณ์อะไรช่างมัน เรามาเต้นแล้วก็คาดว่าในอนาคตลิซ่าจะต้องแซ่บกว่านี้อีก100 เท่า เตรียมใจรอเลยเป็นไปได้ อยากให้ LILI's FILM ของน้องไปแจมกับนักเต้นพวกนี้จัง คิดว่าเลเวลน้องน่าจะถึงนักเต้นอาชีพเหล่านี้ ถ้าในอนาคตน้องมีแจมจริงนะตายเลย อีกความเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม น้องเกิดมาเพื่อเป็นนักเต้นจริงๆนะ ทั้งรูปร่างหน้าตา ทั้งความสามารถ ทั้ง inner เวลาแสดงเต็มร้อยให้ล้านเลย อย่างที่ปล่อยมาล่าสุดไปดูการเต้นของน้อง คือน้องล็อกท่าดีมาก แขนขาสะโพก ลงตามจังหวะเพลงเป๊ะๆ เต้นผิวยันปลายนิ้วของจริง อีกอย่างน้องเต้นเซ็กซี่มาก แต่ไม่ชวนให้คิดถึงเรื่องทางเพศ อธิบายยังไงดี แบบสวยเย้ายวน แล้วก็แพงมาก แบบเวลาเต้นเรามองรูปร่างน้องก็จริง แต่มองว่าน้องหุ่นดีและเคลื่อนไหวร่างกายได้สวยมาก แบบเย้ายวนดึงดูดเซ็กซี่ ชวนให้หลงไหล แต่ไม่ได้คิดถึงเรื่องเพศแนวนั้นเลย อธิบายไม่ถูกจริงๆ นี่คิดว่าน้องต้องออกกำลังกายหนักประมาณนึงเลย เพราะสะโพกสวยมาก พูดตรงๆนะก้นเด้งมาก ไหนจะกล้ามท้องต้นขาคือแน่นกระชับไปหมด อิจฉาหุ่นน้องมากๆ หุ่นตอนนี้คือดี the best จริงๆ ไปต่อกันอีกด้านความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะฮะ สิ่งอื่นในนี่ยกเครดิตให้คนที่คิดท่าเต้นด้วยส่วนหนึ่ง แต่ละการเต้นใน LILI's FILM มันดู unique มาก มันมีเอกลักษณ์และยากที่ใครจะทำออกมาได้ดี ลิสก็สามารถเอามาปรับให้เข้ากับตัวเองได้ดีมาก เหมือนเคยไปอ่านประวัติผ่านๆ อายุยังน้อยอยู่เลย ไม่แน่ใจน้อยกว่าลิสด้วยเปล่า เก่งมากๆเลยครับ เอาจริงๆ คนที่จะมา cover dance คือต้องมีฝีมือพอตัวเลยนะ เพราะท่ายากมาก จังหวะการล็อกร่างกายต้องเป๊ะแบบพลาดไม่ได้ คือถ้าไม่มีฝีมือระดับหนึ่งมันจะออกมาดูตลกและประหลาดแทน เพราะแต่ละท่ามันจะฆ่าคุณตายได้เลย ถ้าฝีมือไม่ถึงจริง ทำคลิปเหมือนแกล้งเด็ก cover แบบว่าเธอชอบ cover ฉันใช่ไหม ได้จัดไปหนึ่งดอก คนจะ cover เพลงนี้บอกเลยต้องมั่นมากๆ เต้นต้องเก่งพอตัว แถมหุ่นต้องได้ด้วย ไม่งั้นออกมาอนาถแน่ๆ อีกความคิดเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม ครั้งแรกที่เราดูยังไม่อินกับคอนเซปต์เซ็กซี่ของน้องเลย ด้วยเพลงหรือเปล่าไม่รู้ แต่ก็ดูแล้วดูอีกหยุดไม่ได้เลย เจ้าลิสคือเซ็กซี่มาก ใครที่ยังคิดว่าน้องผอมเกิน ดูใหม่อีกทีรูปร่างน้องดีมาก lean มากไม่มีไขมันเลย ทุกการเคลื่อนไหวมัน smooth มากๆ สายตาน้องท่าเต้นเซ็กซี่มาก แต่ไม่แรง ไม่ได้ดูพยายาม นี่คือเสน่ห์ของน้องจริงๆ ชอบการเต้น playback mode ด้วยตัวเองของน้อง ขนาดท่าเท้าคางสะโพกหมุนกล้องหมุน แต่น้องนิ่งอะไรขนาดนั้น ทุกอย่างดีงาม อีกความเห็นต่อไปเลยละกันนะครับ เป็นงานที่ท้าทายทางสาย cover มากๆ เพราะว่าน้องทำงานนี้ไว้เป็นเลเวลที่ไปถึงไม่ได้ง่ายๆ โดยเฉพาะดาราสาวๆที่จะอยากจะ cover ถ้าคุณเอาไม่อยู่มันอาจจะเกมพลิกไปเลย อาจจะได้รับคำวิจารณ์ที่ไม่น่าพอใจแทนนะฮะ เพราะการเต้นเพลงนี้มันแบบทำให้ออกมาพอดีแบบนี้ยากจริงๆ ใครคิดว่าไม่ยากลองดูดีๆ เก็บรายละเอียดอีกหลายๆรอบเลย ว่าทำยังไงให้เหลือ 80 ตลบเด้งสะโพกขึ้นลงอีก 20 รอบแบบนี้ แต่ยังดึงความสนใจของคนให้อยู่กับ movement โดยไม่มีจังหวะเอ๊ะเลยก็ได้ เป็นอะไรที่เกินเบอร์ไปแล้วละลิสา คลิปหน้าอยากเห็นนักเต้นรับเชิญจังเลย ถ้ามีรับเชิญมาสัก 3 คนจะพอได้ไหมน้อ อีกความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับ หัวใจจะวายดูวนหลายรอบมาก เซ็กซี่แต่ไม่โป๊ ทุกอย่างดู smooth แขนขายาวแต่เก็บทุกเม็ด inner แรงมากลูกสาว ปล่อยมาคลิปเดียวต้องใช้ยาดมเลย ดูจากช่วงเวลาปล่อยคลิปของลิซ่าทั้งชนคำของอีกวง และคอนเสิร์ตรวม สรุปได้ว่าลิซ่าปล่อยคลิปไม่สนโลกเลยจริงๆ ถ้าให้ไปบริหาร YG ป่านนี้ น่าจะคำโดยไม่สนโควิดแน่ๆ ไปต่อกันอีกความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับผม ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าลิซ่ามีโซโล่มันจะขนาดไหน ถ้า YG ไม่ทำนะ คุณพลาดมากๆ ไม่รู้หวังได้ไหม แต่ขอร้องละมีเถอะ นานแค่ไหนก็รอ อีกความเห็นต่อไปแล้วกันนะฮะ วีดมากแข็งแรงมาก หุ่นดีมาก inner ท่าอะไรมันไปด้วยกันหมดจริงๆ หลงรักหมดนี้ของน้องมากๆ แล้วหุ่นตอนนี้คือดี คิดว่าน้องน่าจะต้องดูแลตัวเองหนัก ทั้งเรื่องอาหารและการออกกำลังกาย เพราะตามธรรมชาติหุ่นลิสอาจจะไม่ได้นาฬิกาทราย ไม่ได้ทรงเซ็กซี่ น้องจะเป็นสายเอวบาง ไหล่กว้าง ขาตะเกียบ แต่ตอนนี้คือปั้นขามาแน่นเต็ม กล้ามเนื้อแน่นมาก มีวินัยทำอะไรเต็มที่ ไปสุดทุกทางที่มันเสน่ห์ของลิสจริงๆเลยนะ หลงน้องหนักมากๆ เอาใจช่วยเสมอ ขอให้ยิ่งปังๆละกัน ความเห็นต่อไปเลยละกันนะครับ สิ่งที่น้องได้แสดงให้เราเห็นไม่ใช่เรื่องความยากของท่า แต่มันคือปะแห่งการเต้น ถ้าเป็น skill ระดับนักเต้นอาชีพ การเต้นบนส้นสูงหรือท่าเต้นแบบนี้ไม่ได้ยากมาก แต่ที่โคตรยากคือทำให้การแสดงทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบสมบูรณ์แบบแบบนี้ คือ This is Art ความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับ เบลลี่หัวหน้าบรรณาธิการที่ Just Direct ผู้ก่อตั้ง Mumus นักข่าวด้านดนตรีและความบันเทิงที่มีประสบการณ์ด้านบรรณาธิการดิจิตอลระดับมืออาชีพมากกว่าทศวรรษ ได้กล่าวว่าไม่สามารถจัดการกับความร้อนแรงนี้ได้ Blackpink Lisa is hot เธอฆ่าความรักนี้จริงๆนะฮะ ความเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม การเต้นคือศาสตร์ศิลปะความบันเทิงแขนงหนึ่งซึ่งมีมานานหลายร้อยปีปรับเปลี่ยนไปตามแต่ละยุคสมัยแต่สิ่งที่เหมือนกันคือการให้ความบันเทิงความสนุกสนานต่อคนดูและลิซ่าก็เป็นนักเต้นที่ให้ความบันเทิงแก่คนดูได้ดีนี่ขนาดเราเป็นผู้หญิงเรายังหวีดขนาดนี้ไม่รู้หนุ่มๆจะยังไงดู reaction แฟนๆใน YouTube แต่ละคนแทบเสียจริตนั่งดูน้องแทบไม่ติดไม่ก็เผลอสบถ เพราะไม่คิดว่าน้องจะถ่ายทอดความมีเสน่ห์เย้ายวนได้ขนาดนั้นท่วงท่าใช้ร่างกายได้ดีมากการเต้นเน้นสัดส่วนร่างกายดวงตาสื่ออารมณ์ไม่ได้ดูทางอนาจารแต่รู้สึกถึงความเย้ายวนชวนมองการเย้ายวนเป็นศิลปะความงามอย่างหนึ่งนะมันทำให้คนดูหลงไหล ตอนที่เห็นมีรูปถ่ายออกมาตอนแรกพูดตรงๆเลยว่าเราไม่ค่อยคาดหวังกับ LILI's Dance 3 เท่าไหร่คิดว่ากระแสน่าจะน้อยกว่าอันที่ 1 กับ 2 เพราะชุดที่ใส่คือธรรมดามากสิ่งที่ทำให้น่าคาดหวังมีอย่างเดียวคือบูทส้นสูงพอเห็นคลิปออกมาทำให้ทึ่งเลยทำไมมันดีอย่างนี้ ไม่มีพ็อปอะไรเลยฉากพื้นสีขาวโล่งๆมีน้องเต้นแค่คนเดียวแต่ดึงดูดได้ดีเหลือเกินเราชอบมากกว่ามาเลเมนเท่นะฮะ ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผมคลิปหน้าอยากเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ